แจ็คก็ได้ตั้งน้ำให้เดือดไว้รอแบบนี้แล้วนะครับพอน้ำเดือดแบบนี้ปิดแก๊สเลยครับพอปิดแก๊สเสร็จ ใส่ตับของเราลงไป แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับเป็นเวลา5นาทีตอนนี้ก็ผ่านไป5นาทีแล้วนะครับ ตักขึ้นได้เลยพอกระทะน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไป2ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไป2ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมครับ2ช้อนโต๊ะน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครับ ครึ่งช้อนโต๊ะน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับขั้นตอนนี้แจ็คจะทำซอสก่อน ใส่หอมหัวใหญ่ซอยลงไป1กำมือครับผัดให้สุกใสเลยนะครับ พอหอมหัวใหญ่ของเราสุกใสดีแล้วใส่ตับลงไปครับต้นหอมหั่นท่อนครับ4ต้นพริกชี้ฟ้าแดง2เม็ดครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับตับผัดน้ำพริกเผา น่าทานมากๆเลยนะครับ